จงกรมเดินกลับไปกลับมา ท่านได้ยินเสียงดนตรีประโคม เงยหน้าขึ้นไปมองเห็นพระจันทร์เต็มดวง จึงหยุดยืนอยู่แล้วเกิดความคิดว่า ตัวเรานี้เป็นเหมือนท่อนไม้ที่ถูกทิ้งไว้ในป่า มีใครที่ไม่มีค่าเหมือนอย่างเราอีกไหมหนอ ท่านก็เกิดความไม่ยินดีในความเป็นภิกษุ ทั้งที่ผ่านมาท่านก็เป็นผู้ทรงคุณต่างๆ เช่นยินดีในการอยู่ป่า ยินดีในการทำสมณธรรมต่างๆเป็นต้น ได้มีเทวดาตนหนึ่งท่านหนึ่งท่านได้ล่วงรู้ความคิดของท่าน แล้วต้องการที่จะให้ท่านนั้นเกิดสลดใจแล้วทำความเพียรต่อไป จึงได้กล่าวให้ท่านได้ยินดีว่า ท่านเป็นดุจท่อนไม้ถูกทิ้งไว้ในป่าก็จริง แต่คนจำนวนมากนั้นก็ปรารถนาจะเป็นแบบท่าน เป็นเหมือนกับท่าน พวกสัตว์นรกปรารถนาจะ